สวัสดีครับ ผมคืออึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย มาดูวิธีละลายก้อนดินจากพ่อใหญ่เหนอะกันแทนาครับผม ดูดูดูแกจะทำอะไร ดูดูดู <laughs> จะแตกไม่แตก ถ้าไม่แตกมันก็ไถยากครับผม ต้องทำให้มันแตก ให้มันเหลือก้อนเล็กๆหน่อย ให้มันแตกครับผม ให้มันแตก เออ มันเป็นกันแทนาครับ ไถออกแล้วเป็นก้อน ถ้าจะปลูกอ้อย เอาลอตเตอรี่มาตีก็ไม่แตกครับผม ต้องทำให้มันก้อนเล็กๆก่อน กระจายไปทั่วเลย แล้วเราค่อยทำให้มันแตก ไถไปด้วย เหยียบไปด้วย เอา กระจายให้หมด แตกไม่แตก ไม่แตกก็เหยียบให้มันแตก ดันลงมาที่ต่ำๆไว้ แล้วเราค่อยกระจายให้มันแตก พูด พูด ไป เป็นไงเอ่ย เขาดักอะไรนะ ดันช้าโพด บ่ดันตั้งแต่ปีใหม่ เดือนที่แล้ว โอเคแล้วครับ ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับผม แล้วก็ค่อยไถกลบเอา แล้วก็เอาโรตารี่มาตีอีกครั้งหนึ่ง